โอ้ยอะโอเคก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะอยู่กับ Non Nori เอกนะคะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Seven Knights เองสงสัยใช่ไหมล่ะทำไมมันเป็นภาษานี้นั่นก็คือเราเล่นของญี่ปุ่นนั่นเองนะ <coughs> อะไรเนี่ย login เหรอ อันนี้ไม่รู้เขาเปิดตัวยังนะอาจจะเป็นภาค beta หรืออะไรหรือเปล่า ใส่ชื่อ โอเค
太陽が消えたその日、
แปลไม่ออก
破壊の神は己の力を12に分けて12人の選ばれし者たちに与えた。そのうちの7人はアスド大陸の大地を与えられたが、互角の力を持つ彼らは常に互いの領域を脅かしていた。これを見守っていた女神エレナは、無益な戦いを防ぐため、一人の少年に自らの力を託し、悪用できないようその記憶を封じ込めた。その少年はエヴァン。将軍である父の死後、自分は養子だったことを知り、物心つく頃から持っていたペンダントを頼りに生みの親を探す旅に出る。ある日エヴァンはゴブリンの襲撃を受けている村にたどり着き、そこで出会った少女カリンを救うことになる。ゴブリンの襲撃によって両親を亡くしたカリンはエヴァンと旅することを決意し、二人は長い苦難の道を歩み出した。
โอเค ก็ จบกับอันนี้ไปแล้วเนาะไม่เรียกว่าอะไร อยากจะบอกว่า ภาพของตัวละครเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ภาพของตัวละครมันจะ ออกเป็นอนิเมะขึ้นเว้ยแบบว่า
焦っても何も
มันจะเอามาแนวของญี่ปุ่นอะ
考えて。破壊の
ไปแล้ว
落ち着きな。
เนี่ย
彼女を殺せばない。待ってエヴァン。
นี่เฮเว่นนี้อะโคตรสวย มันไม่ได้ออกสวยสิมันออก โมเอ เออใช่
行くわよ、これで終わり。
เสียงน่ารักอะ
仲間を見捨てる人たちに世界なんて救えないわ。生き
エヴァン、俺はカリンを助ける。世界を救うためなら
เออหน้าตัวละครในเกมนี้มันอาจจะเปลี่ยนแค่บางคนนะ
俺は使命、仲間をそこまで言うのなら力をとどめだ。ならば、いや、最後だ。止められる。
最初から分かっていた。俺が勝てるわけなんてないってこと。カリン、もう君を守れないかもしれない。
อะไรวะ มันก็จะมีพวกสอนเล่นนะ <coughs> เราจะไม่อ่าน ขี้เกียจ <laughs> เฮ้ย ของญี่ปุ่นเขาแบบว่า มันมีสามด่านให้เลยอะ แต่ว่า
少しは成長したかしら。
พวกของเกาหลีมันจะมีแค่ประมาณ สองด่านใช่ไหม มันจะมี สามด่านก็ต่อเมื่อ
もうダメ。
แบบว่าเป็นระดับอะ
少しは成長したかしら。
เสียงปุกิแม่งน่ารักอะ อ้าว
もうダメ。
さあ、冒険の旅に出よう。
เฮ้ย อ๋อ ของขวัญของญี่ปุ่นแบบว่า ผ่านแต่ละด่านก็จะได้รับของรางวัลด้วย คือดี ไปให้เขาสอนก็ได้ ตาย อันนี้เพิ่มเลเวลบอก รู้สึกระบบจะซับซ้อนกว่าพวกของไทยและเกาหลีนะ เฮ้ย น่ารัก กระดิกได้ด้วย กระดิก What อันนี้มันเป็นใบสุ่มนะ เฮ้ย คือแบบ ดูดีอะ อะไรเนี่ย โอ้ย สวยไปไหนลูก ล็อกอินเดือนแรกๆมันก็จะเหมือนของไทยนิดนึง
お手紙が届いてますよ。
โอ้ย น่ารัก
次のクエストが進まなくなるから、報酬はこまめに受け取るように。
โอ้ย หนูงงอะ
どうぞご覧になって。
ชุด นะ เฮ้ย เขามีซิกกันแล้วเหรอ ทำไมไวจัง มันก็มีอยู่แล้วปะ เดี๋ยวนะ หนูเล่นไม่เป็น เฮ้ย อยากจะบอกว่า หน้าพวกผู้หญิงเปลี่ยน 7K ผู้หญิงเปลี่ยน
値にひれ伏しな。
ในตัวแบบนี้อาจจะไม่เปลี่ยน
値にひれ伏しな。
แต่ดูดิ รู้สึกถึงความต่าง คือแบบ น่ารักขึ้นน่ะ โอ้ อันนี้ยังไม่มี ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนเลย เฮ้ย หน้าลูซี่เปลี่ยน
あたしの舞で夜明け
สวย
あげる。
เอสปาด้าก็เปลี่ยนว่ะ เราจะมาดูความต่าง <laughs> โอเค นอกนั้นก็ เฮ้ย มันมีกล่อง6ดาวด้วยอ่ะ แล้วอีสีนี้คืออะไรอ่ะ เนี่ย ไอที่มีคล้ายๆปีกเนี่ย อันเนี้ย มันคืออะไรหรอ เฮ้ย เล่นด้วยกันแล้วจะรู้ไหม <laughs> เดี๋ยวแป๊บนึงนะ โอเค เลือกทีมมาใส่ เรียบร้อย ไปลุยเลย มาแรกๆมันก็จะคล้ายๆกันหน่อยนะ แต่ว่าตัวระบบอะมันต่างมากเลยอ่ะ
俺を怒らせるなよ。
โอ้ย คือแบบมันดีกว่าพวก ของไทยของญี่ปุ่นของจะพูดว่าของญี่ปุ่นของเกาหลีอีกนะ คือ ถึง monster เอ้ย ถึงพวกอัศวินมันจะน้อยกว่าก็เหอะ เดี๋ยวนะ อันนี้ให้ทำอะไรลูก ขอให้ผจญด่านสินะ หนูอ่านไม่ออก มีเปลี่ยนภาษาไหมอะ เฮ้ย คือแบบชอบอีเนี่ย ชอบนางน้อยเนี่ย นางมีความเป็นอนิเมะมากเลย น่ารัก โอเค ไปเล่นต่อเลย ไม่อินกับความ งาม ไปฮะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นหน้ารูดี้ปะ คือแบบหล่อขึ้น
さあ、狩りの時間だぜ。逃がさないぜ。
โอ้โห
狩りの時間だぜ。
คือแบบ ดีอ่ะ
俺を怒らせるなよ。
เขาไม่ใช้เสียงพากย์ ของอังกฤษด้วย เสียงพากย์เป็นภาษาอังกฤษอ่ะ เขาใช้เสียงพากย์ของเขาเลย ไม่เหมือนของไทย
レベルアップおめでとうございます。
อะไรอะ รับของเหรอ
素晴らしい。
ไม่ใช่
これか次のクエストが進まなくなるから、報酬はこまめに受け取るように。
ลิ้นพันกันไหมนี่
さあ、狩りの時間だぜ。逃がさないぜ。
เฮ้ย ชอบเสียง sniper อะ สนิปหรือสไนวะ สนิปปะ sniper แหละ เออ สนิป เสียงอีวานอย่างหล่อ <laughs> อ๋อ โอ้ยน้ำตาไหล แป๊บหนึ่งนะ อันนี้อะไรเหรอ
少しは。
คือค้างตัวละครเหรอ เดี๋ยวนะ ไป level up ก่อน เหมือนมันจะให้เพิ่มเลเวลเองนะ ว้าว แพงอ่ะ เอาทีละตัวก็พอละ <laughs> เอ้ยเดี๋ยว แล้วมันไม่มีอันนั้นเหรอ โอ้โห ต้องเก็บน้ำยาอะไรเนี่ย รู้สึกยังงง งงกับระบบอย่างแรงค่ะ อันนี้คือขายเนาะ อันนี้ล่ะ สามารถไปเก็บน้ำยาได้ แต่ตอนนี้เรายังไปไม่ได้นะ นี่ เจที่เก็บน้ำยาอยู่ตรงข้างล่างด่านผจญภัยนะ ลุย
さあ、狩りの時間だぜ。
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
しっかり。
ว้าว เสียงคารินแบบ โอ้
逃がさないぜ。逃がさないぜ。
โอ้จะตายอยู่แล้ว
怒らせるなよ。怒らせるなよ。
อะไร น็อก น็อกส์ อะไร เฮ้ยแบบว่ามันมีเลื่อนภาพให้ดูด้วยนะ
レベルアップおめでとうございます。
อ๋อ มันเป็นเวอร์ชัน beta นะเนี่ย เนี่ย 12 29เนี่ย ถึงวันที่ อะไรเนี่ย โอ้ beta หนูงง หนูอ่านไม่ออก ตั้งแต่วันที่ 29 ถึงวันที่ 1เหรอ 1 ถึงเดือน 1 วันที่ 12 โอ้ มันจะ Open Beta
狩りの時間だぜ。
คือแบบตัวละครมันก็มีความดูดี อยู่ในระดับหนึ่ง คือแบบดีนะ เดี๋ยวมอบอาวุธให้ sniper ก่อน โอเค คาริน เอาไปเลย ไอ้นี่เหรอ เอ้า หมดแล้ว โอเค ยังไงก็ขอพักคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนละกันเนาะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย เย้ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ด้วยนะ